ดูนะคะ ดูความซุกซนของน้องจูเนียร์นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ นี่นี่นี่ ดูดูดูนะคะ เล่นดอกไม้แม่ ดูสิ ดูสิ นี่ จูเนียร์ทำอะไรลูก จูเนียร์ทำอะไร เล่นดอกไม้เหรอ นี่นะคะ เล่นดอกไม้นะคะ เล่นดอกไม้ <laughs> ดูนะคะ ดูความซุกซนของเขานะคะ เริ่มโตแล้วนะคะ จูเนียร์นะคะ เป็นหนุ่มน้อยแล้วนะคะ เป็นหนุ่มน้อยแสนซนแล้วนะคะ จูเนียร์ นี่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  <laughs> นี่ อ้าว มากันครบเซตเลยนะคะ ครบเซตเลย เป็นยังไงกับดอกไม้นะคะ บนโต๊ะแม่เนี่ย ดูนะคะ สัมภาระเยอะแยะยังกระโดดขึ้นมานะ สัมภาระเยอะแยะเลยนะคะ ยังกระโดดขึ้นมาซุกซนกันนะคะ เอาแล้ว เอาแล้วนะคะ เอาแล้ว <laughs> นั่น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  จะแงบดอกไม้แม่ทำไม แงบดอกไม้แม่ทำไม ดู แย่งกันแงบใหญ่แล้ว เอานะคะ ไหนดูสิ ไหนดูสิ ทำอะไรกับดอกไม้น่ะ กินได้เหรอ ฮะ มันกินได้เหรอ เอา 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 มันกินได้เหรอ เอา หันมามองแม่ทำไม ทำอะไรกัน นั่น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  จะหล่นแล้ว จะหล่นแล้ว ดอกไม้จะหล่นแล้ว เห็นไหม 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 ซุกซนกันจริงๆ เลยนะคะ ดู ดูนะคะ เป็นหนุ่มเป็นสาวน้อยแล้วนะคะ กำลังซุกซนเลย จูเนียร์ จูเนียร์หันหน้ามาสิ จ๊ะเอ๋ <laughs> นี่ค่ะ ดู ดูนะคะ ดูนะคะ เพื่อนๆ ดูนะคะ ดู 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 ดูเขานะ อุ้ย หล่นแล้ว หล่นแล้ว หล่นแล้วนะคะ หล่นแล้ว หล่นแล้ว เอาไง เอาไง ทำไงถึงจะได้ ตึ๊บ <laughs> นี่ นี่ มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ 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 นี่ เบื่อแล้วใช่ไหม เบื่อยัง เบื่อหรือยัง เบื่อยัง ไหนดูสิ เบื่อหรือยัง โอเค เบื่อแล้ว เบื่อหรือยัง เบื่อแล้วใช่ไหม หรือยังไง เอาอีกไหม เอาอีกไหม ติ๊ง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  <laughs> นี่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  นี่นี่นี่ แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไม่เอาแล้วนะคะ เอาอันใหม่แล้ว นี่นะคะ นี่ นี่ดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปไร้สาระของเจ๊นะคะ ขอบคุณมากๆดูนะคะ โลกก็โลกก็ยังมุดเข้าไปนะคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ